มาดูกันนะครับว่าถ้าผมไปอยู่ในวันพีซ จะมีใครบ้างนะครับ คนแรกเลยกัปตัน ใครเอ่ย ไคโด กัปตันใคร อุซบ <laughs> ต่อไป ต่อไป เฮ้ย ใครอ่ะ อันนี้ไม่รู้จัก ผมไม่รู้จัก คนนี้ใคร จ้างซ่อมเรือ ลูฟี่ โห อย่างโหด มา ทีมคนต่อไป โอ้ ใครอ่ะ ผมไม่รู้จัก เฮ้ย หน้าคุ้นๆ <laughs> รองกัปตันหน้าคุ้นๆ ต่อไป บากี้ โอ้ ไคโดอีกแล้ว ไม่เอา ไม่เอา ซ้ำ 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 ไม่เอา ใครซ้ำอีกเลย ซ้ำบ่อยจัง เฮ้ย ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ คนนี้ใครไม่รู้จัก <laughs> ผมก็ไม่รู้ เฮ้ย มีฮอคว่ะ คนทำอาหาร จะเป็นใคร ไคโดอีกแล้ว ไม่เอา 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 ไม่เอาไคโด ไม่เอาไคโด ซ้ำ ซ้ำ เฮ้ย ใช่ใครอะ ครอโคไดล์หรือสโมเกอร์วะ ต่อไปอาหาร เครื่องดื่ม เราจะได้ดื่มอะไร มันคืออะไรอะ กาแฟหรืออะไร ต่อไปเราจะได้อะไรกิน ทาโก้เหรอ โอเค ถึงว่าทีมในเรือผมนี่โคตรโหด ทั้งไคโดเนี่ย อุซบ ลูฟี่ มีฮอคนะฮะ บากี้ เป็นไงทุกคน ทีมผมโหดไหม